พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเหมือนกับได้แก้วสารพัดนึกบรรจุภายในหัวใจ ไปที่ไหนเย็นไปหมด ธรรมเย็นที่หัวใจเท่านั้นไม่มีอะไรจะเย็นจะอัศจรรย์เท่าธรรมกับใจกลมกลืนเป็นอันเดียวกัน ธรรมจึงเป็นของเลิศเลอที่โลกทั้งหลายยอมกราบกันทั้งนั้น อย่างอื่นเขาไม่ยอมกราบง่ายๆนำโลกมนุษย์เรา เฉพาะมนุษย์เราเป็นโลกทิฏฐิมานะสูงมากนะ แต่ทำแล้วโลกมนุษย์เรานี่กราบก่อนเพื่อนเลยนะ วันนี้ก็มาเต็มไปหมดก็มาเพื่ออรรถเพื่อธรรมบำเพ็ญการกุศลก็เป็นเรื่องของธรรม แล้วจากนั้นได้ฟังเทศน์ฟังธรรมของครูบาอาจารย์ก็เป็นเรื่องของธรรม ได้นำไปประพฤติปฏิบัติ พระเป็นองค์นำหน้าแห่ง ประชาชนทั้งหลายพระเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีแก้วสารพัดนึกอยู่ในหัวใจกายวาจาของพระ คือมีศีลมีสมาธิมีปัญญามีวิชามีวิมุตติ เต็มอยู่ในหัวใจไปไหนไม่อดอยากสง่างามไปหมดไม่มีใครที่จะสง่างามกว่าพระ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบถึงพร้อมด้วย ธรรมสมบัติมาเต็มอยู่ในหัวใจศีลสมบัติศีลก็บริสุทธิ์สมาธิสมบัติจิตใจก็ได้อบรมภาวนาที่มันเคยวอกแวกคลอนแคลนทำใจให้มีความสงบเย็น ใจเย็นไม่มีอะไรเย็นเท่าใจ มีความสุขความเจริญมีสง่างามอยู่ภายในใจ นี่เรียกว่าศีลแล้วก็สมาธิ สมาธิคือความแน่นหนามั่นคงของใจไม่วอกแวกคลอนแคลนไปตามรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆอย่างนั้นก็เป็นปัญญา นี่ละงานของพระ พระพุทธเจ้าท่านบวชมาเป็นศาสดาเอกของโลกก็คือท่านมีธรรมสมบัติล้นในพระทัยกลายเป็นศาสดาของโลกขึ้นมาให้โลกทั้งหลายได้กราบไหว้บูชาเป็นขวัญตาขวัญใจทั้งประชาชนเทพบุตรเทวดาอินทร์พรหมกราบพระพุทธเจ้าทั้งนั้นแหละเพราะธรรมเลิศเลอในพระทัยของพระองค์ นั่นละโอพระองค์แรกก็คือพระพุทธเจ้าของเราได้ตรัสรู้ธรรมที่เลิศเลอภายในพระทัยไปที่ไหนเย็นไปหมดจนกลายเป็นพุทธกิจห้าขึ้นมา พุทธกิจห้าคืออะไร งานของพระพุทธเจ้าห้าประการคืออะไรบ้างนั่น ท่านทั้งหลายจะไม่ได้ยินได้ฟังง่ายๆละงานของพระพุทธเจ้าที่ ประจำพระองค์มีห้าประการ หนึ่ง ตอนบ่าย3 โมง 4 โมง เทศนาว่าการโปรดบรรดาสัตว์ทั้งหลายนับแต่พระมหากษัตริย์ลงมา โดยลำดับลำดานี่ตอนบ่าย 4 โมง 5 โมง เทศ โปรดบรรดาสัตว์ทั้งหลายตั้งแต่พระมหากษัตริย์ลงมา <coughs> นี่เป็นข้อที่หนึ่ง นี่พอเย็น เข้ามาก็ สั่งสอน พระเจ้าพระสงฆ์ที่พร้อมแล้วที่จะมาฟังอรรถฟังธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานเต็มหัวใจพระองค์ก็ทรงโปรด พระเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่เราไม่ยกเป็นบาลีขึ้นมาบาลีเราก็ได้อยู่แต่ไม่ยกแปลออกมาเลยทีเดียว นี่พอถึงเที่ยงคืน นี่เป็นวาระที่สามนะ นี่ละพุทธกิจ 5ของพระพุทธเจ้าที่ทรงทำประจำโลกทั้งหลาย พอ ในราว6 ทุ่มล่วงไปแล้วก็แก้ปัญหาเทวดาเทศนาว่าการโปรดพวกทวยเทพทั้งหลายตั้งแต่ท้าวมหาพรหมลงมาถึงเทวดาชั้นสวรรค์ชั้นต่างๆเป็นลำดับลำดา นี่เป็นวาระที่สามของพระพุทธเจ้าเป็นงานที่สาม งานที่สี่ ปับบาปเบวิโลกานังทรงเล็งญาณดูสัตวโลกผู้ใดมี นิสัยปัจจัยควรที่จะได้รับมรรคผลนิพพาน อย่างรวดเร็วแต่จะถึงชีวิตไปก่อนพระองค์ จะเสด็จโปรดไปคนนั้นก่อนเมื่ออยู่ในฐานะที่จะเสด็จไปโปรดได้พระพุทธเจ้าก็ทรงโปรด พอตอนเช้าก็ปัจจุเสปิณฑปาตัญจะเสด็จออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ทั้งหลาย เขาได้เห็น ได้กราบไหว้บูชาในขณะที่พระองค์เสด็จออกโปรด บิณฑบาตโปรดสัตว์ก็เป็นขวัญตาขวัญใจเหลือล้นพ้นประมาณนี่แหละงานของพระพุทธเจ้า5 ประการ ทรงบำเพ็ญตลอดมาตั้งแต่ต้นจน กระทั่งวันปรินิพพานนี่คืองานของศาสดาทรงสงเคราะห์โลกเรื่อยมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ เป็นงานเพื่อสัตว์โลกทั้งนั้นแหละนี่ งานของพระพุทธเจ้ามี5 ประการ คือตอนบ่าย 3 โมง 4 โมงสอน ประชาชนพลเมืองทั้งหลายนับแต่พระมหากษัตริย์ลงมา พอตอนค่ำเข้ามาประทานพระโอวาทแก่พระสงฆ์ผู้ต้องการมรรคผลนิพพานอย่างเต็มหัวใจได้ฟังอย่างถึงใจ พอ6 ทุ่มขึ้นไปแล้วก็แก้ปัญหาและเทศนาว่าการสอนพวกเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมทั้งหลายให้รับผลประโยชน์ทั่วถึงกัน จากนั้นแล้วก็ทรงเล็งญาณดูสัตวโลกผู้มีอุปนิสัยใจคอต่างกันเพราะคนเหล่านี้มีแต่รูปแต่คนเฉยๆแต่เนื้อแต่งตัวเหมือนเทวดา แต่เวลาหัวใจนั้นเหมือนถ่านไฟเหมือนไฟมาเลยกันเผาอยู่ที่โหกมีกันเยอะนะการแต่งเนื้อแต่งตัวนี้สดสวยงดงามเทวดา อินพรหมสู้ไม่ได้มนุษย์นี่ชอบแต่งตัวมากเก่งมากทีเดียวแต่หัวใจดีดดิ้นเป็นฟืนเป็นไฟด้วยอำนาจของราคะตัณหาดีดดิ้นหาหญิงหาชายความฟุ้งเฟ้อเหิมเต็มอยู่ในหัวใจมนุษย์ไม่ได้มองดูตัวเลยนี่แหละมันเสียที่ตรงนี้มนุษย์เรานะเข้าใจดิให้พากันเข้าใจนะ นี่แหละ <coughs> เป็น <coughs> ที่เทศไปนี่ก็เป็นสามเป็นสี่ขึ้นไปแล้วเทศสอนเทวบุตรเทวดาอินพรหม แล้วดูเรียงยาดูสัตว์โลกดังที่ว่าเนี่ยสัตว์โลกบางรายมันหนาแน่น <coughs> บางรายก็อุคติตัญญูวิปจิตัญญูเนยยะปทะปรมะ พวกที่อุคติตัญญูวิปจิตัญญูนี่พร้อมแล้วที่จะ รับมรรคผลนิพพานเข้าสู่ใจถ้าเป็นสัตว์ก็อยู่ปากคอกแล้วพอเปิดประตูก็ออกผางผิงผางผิงไปเลยสำเร็จ ผู้นี้สำเร็จโสดาองค์นั้นสำเร็จสกิทาผู้นั้นสำเร็จพระนาคาผู้นี้สำเร็จอรหันต์พ้นไปได้โดยสิ้นเชิงนั่น ผู้ที่รองลงมาก็ตามกันไปตามกันไปเนยยะ พอแนะนำสั่งสอน ตัวเองได้ฝึกฝนอบรมตัวเองมันจะผ่านผลโปนพยานไปไหนฝึกใส่อัดใส่ทำยาก ง่ายก็ไม่ถึงตายการฝึกตัวเองนี่ฝึกยากก็ให้รู้ว่ายากเพราะกิเลสมันพาให้ยาก มันไม่พาทำให้ง่ายและการฝึกฝนอบรมเพื่ออัดเพื่อทำนี่กิเลสจะ ฝ่าฝืนขัดขวางอยู่ตลอดเวลาเราต้องฝึกเราให้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ถ้าไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยก็ผ่านเป็นคนดีคนดีเป็นคนมีศีลมีธรรม ไปสวรรค์นิพพานไม่ได้แม้จะมีสวรรค์นิพพาน เต็มอยู่ในไตรโลกธาตุนี่ก็ไปไม่ได้ไปได้แต่ผู้มีบุญมีกุศล <coughs> ผู้สร้างบุญสร้างกุศล สวรรค์พรหมโลกนิพพานรอรับท่านผู้มีบุญทั้งหลายเหล่านี้ไว้เป็นชั้นๆแห่งวาสนาของตน ที่ควรจะได้ในขั้นใดไปสวรรค์ชั้นนี้ไปชั้นนั้นชั้นนั้นตามวาสนาของตนที่สร้างได้มากน้อยจนกระทั่งถึงขึ้นถึงพรหมโลก แล้วถ้า เต็มที่แล้วก็ถึงนิพพานไม่ต้องกลับมาเกิดแก่เจ็บตายกองกันอยู่อีกอย่างนี้ เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านสอนโลกท่านสอนไว้อย่างนี้ คนเราก็มีพวก อุคติเนตัญญูเนยยะปะทะปรมะ <coughs> พวกเนยยะนี่พอฝึกฝนอบรมได้ แต่พวกปะทะปรมะไม่เอาไหนพวกนี้ไม่ยอมฟังเสียงอัดเสียงธรรม ถ้าเสียง เรื่องการพนันขันต่อ เรื่องของชั่วช้าละโมกเรื่องฉกเรื่องลักเรื่องปล้นเรื่องสะดมเรื่องจี้เรื่อง อะไรเหล่านี้พวกนี้เก่งเก่งมากทีเดียวนี่พวกปะทะปรมะ ตายแล้วก็ยมพบาล <coughs> เลยจดบัญชีไม่ทันเพราะพวกนี้ลงนี่มากกว่าขึ้นนะพวกที่ลง จนพวกยมพบาลจดบัญชีไม่ทัน เพราะมันมากต่อมากไม่ทราบจะจดใครต่อใคร มันไหลเข้าไปไหลเข้าไปให้ลงบัญชีลงนรกแต่ละหลุมละหลุม นรกก็มีหลายหลุมท่านแสดงไว้ว่ามีถึง25หลุมนรกนั่น <coughs> นรกหลุมที่หนึ่งที่เป็น กรรมมากที่สุดท่านแสดงไว้5อย่าง คืออนันตริยกรรม5อนันตริยกรรม5คืออะไร <coughs> คือการฆ่ามารดาหนึ่ง ฆ่าบิดาหนึ่ง ฆ่าพระอรหันต์หนึ่ง ทำลายพระพุทธเจ้าแม้ไม่ตายหนึ่ง ยุยงส่งเสริมพระที่ท่าน พร้อมเพียงสามัคคีกันด้วยศีลด้วยธรรมให้แตกร้าวสามัคคีกันหนึ่ง นี่แหละกรรม5ประการนี้ถ้าพอมีสติอยู่บ้างแล้วให้รีบยับยั้งทันที อย่าให้มันฝ่าฝืนไปทำความชั่ว หนักหนัก5ประการนี้ได้นั่นแหละเพราะกรรม5ประการนี้ตกนรกนี้กี่กับกี่กันก็ไม่ได้ขึ้นมาแหละ กรรมเป็นกรรมที่หนักมากสำหรับบรรจุพวกที่บาปหนาที่สุดได้แก่ฆ่ามารดาบิดานี่แหละเป็นกรรมที่หนักมากในโลกอันนี้มีกรรมนี้เป็นกรรมหนักมากที่สุด ฆ่าผู้มีบุญมีคุณฆ่าสัตว์ตัดชีวิตและสัตว์ที่มีบุญมีคุณก็มีความเหลื่อมล้ำต่ำสูงต่างกัน โดยลำดับลำดาจนกระทั่งฆ่าสัตว์ทั่วไปก็เป็นบาปเป็นกรรมลองกันลงมาลงมานี่เรียกว่าบาป ผู้ที่ทำแล้วก็ต้อง รับผลแห่งกรรมของตนกรรมดีก็ตัวเองเป็นเจ้าของของกรรมกรรมชั่วเจ้าของก็เป็นผู้รับกรรมของตัวเองท่านจึงสอนให้ละชั่วทำดีอย่าพากันไปทำตั้งแต่ความชั่วช้าละโมกตายแล้วมันจะหายมันไม่ได้หายนะตัวผู้ทำอยู่กับเราตกนรกหมกไหมก็คือเราเองให้ฟังเชื่อฟังพระพุทธเจ้าผู้ตาดีหูแจ้งตาสว่างได้แก่โลกวิทู คือหูตาของพระพุทธเจ้าเป็นโลกวิทูไม่มีใครแจ้งสว่างยิ่งกว่าศาสดาองค์เอกให้ฟังเสียงอรรถเสียงธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ทุกอย่าง แล้วจะค่อยเป็นคนดีคนดีขึ้นไป เราจะดีดีด้วยการฝึกฝนอบรม แม้ต้นไม้จะมีเนื้อแข็งเนื้อดีขนาดใดก็ตาม ถ้ายังไม่เอามาตัดมาเลื่อยมาเจียระไนซะก่อนมันก็เป็นไม้เนื้อดีอยู่อย่างนั้นไม้เนื้อแข็งไม่เกิดประโยชน์อะไร ต่อเมื่อเรานำไม้ประเภทนั้นๆมาทำประโยชน์ มันก็เกิดประโยชน์ตามคุณภาพแห่งเนื้อไม้ของมันดีขึ้นไปเป็นลำดับเราเมื่อมีการฝึกฝนแล้วก็ไปค่อยเป็นคนดีขึ้นเป็นลำดับไม่ใช่เกิดมาแล้วจะดีเฉยๆ ดีด้วยการประพฤติปฏิบัติ <coughs> ไม่ใช่ดีด้วยชื่อด้วยเสียงอย่างโลกมนุษย์กำลังเป็นบ้ากันอยู่เวลานี้เป็นบ้าตื่นชื่อตื่นเสียงเสียงแล้วเวลานี้พอถามแล้วนี่ชื่อว่าไง เราจะไปฟังนะ ถามเขาว่านี่ชื่อว่าไง ให้ไป คอยฟังอยู่นู่นฟากจรวดดาวเทียมชื่อจรวดชื่อดาวเทียมนนแต่ตัวเจ้าของอยู่ใต้ก้นนรกนั่นมันสนใจตั้งแต่ชื่อแต่นามไม่สนใจในการประพฤติตัวให้เป็นคนดีมันก็ดีไม่ได้คนเราจะตั้งไปขนาดไหนก็มีแต่ชื่อคือลมปากเฉยๆ ตัวชั่วตัวดีแท้อยู่กับเราผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชั่วถ้าปฏิบัติชั่วก็เลวในตัวของเราเองถ้าปฏิบัติดีก็ดีในตัวของเราเองจงพากันไปประพฤติปฏิบัติกำจัดสิ่งไม่ดีทั้งหลายในตัวของเราจะค่อยกลายเป็นคนดีคนดีขึ้นมาเราเองก็ภาคภูมิใจ <coughs> ถ้าเราปฏิบัติตัวของเราให้เป็นคนดีเราก็ภาคภูมิใจ ถ้าปฏิบัติตัวเป็นคนเลวแล้วก็ยังเหลือแต่ลมหายใจตายแล้วก็ขาดสะบั้นลงไปนรกอเวจีไม่มีอะไรห้ามไว้เลย ไม่มีอะไรกีดขวางได้ขาดสะบั้นลงไปถึงนรกอเวจีตามกรรมของตนนั่นแหละให้พากันระมัดระวังตั้งแต่บัดนี้การสอนเรื่องบาปเรื่องบุญเรื่อง นรกเรื่องสวรรค์ไม่มีใครสอนได้นอกจากศาสดาผู้ทรงธรรมอันเอกเรียกว่าโลกวิทูไว้เท่านั้นนี้เป็นผู้สอนโลกด้วยความถูกต้องแม่นยำธรรมที่แสดงออกสอนโลกก็เป็นสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบแล้ว ชอบแล้วไม่มีผิดมีเพี้ยนคือคำสอนของพระพุทธเจ้าสิ่งที่ทรงบัญญัติไว้ตรงไหนเป็นความถูกต้องแม่นยำของศาสดาทุกองค์ ที่ยอมรับกันว่านรกมีกี่หลุมก็ทุกศาสดายอมรับด้วยกันหมด แล้วก็สวรรค์มีกี่ชั้นถึง นิพพานก็ศาสดาทุกองค์ยอมรับด้วยกันหมดแล้ว เราหูหนวกตาบอดจะไป คัดค้านศาสดาเอาความดีความดีเป็นจอมปราชญ์มาจากคนโง่คือตัวของเราเอง มันจะได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้นะท่านสอนยังไงให้ฟังเสียงท่านนะ คนตาบอดเดินตามคนตาดีมีคนตาดีจูงไปก็แคล้วคลาดปลอดภัย ถ้าคนตาดีอวดดีอวดดีว่าตัวเก่งคนนี้จะตกหลุมตกบ่อตกเหวสุดท้ายก็ตายคือคนตาบอดอวดดีนั่นแหละ คนตาดีเขาไม่เป็นอะไรคนตาบอดนะมักจะอวดดีเสมอ เราอยากให้เป็นคนตาบอดอวดดีอวดดีตาบอดให้ยอมรับว่าบอดคนตาดีเขาจะได้สงสารจูงไปจาก ในที่ปลอดภัยปลอดภัยไปโดยลำดับถ้าคน ตาบอดอวดดีไม่ยอมให้ใครจูงแล้วตกเหวตกบ่อจมลงทั้งสดๆร้อนๆก็คือคนตาบอดอวดดีนั่นแหละให้พากันฟังเสียงธรรม ธรรมคือธรรมของจอมปราชญ์ผู้ฉลาดแหลมคมตาดีตาดีไม่ใครเกินพระพุทธเจ้าแหละ ให้เราเป็นผู้เป็นคนตาบอด ฟังเสียงอรรถเสียงธรรมท่าน เราจะได้เป็นคนดีคนดีต่อไปจิตใจเป็นสิ่งที่ฝึกได้นะร่างกายนี่เป็นเครื่องมือของใจ ถ้าใจบ่งบอกให้ทำอะไร กายวาจาก็ต้องทำไปตามนั้นถ้าใจบ่งบอกในทางที่ถูกที่ดีกายวาจาก็เคลื่อนไหวไปตามความถูกความดีที่จิตใจบงการถ้าจิตใจบงการในทางที่ชั่วร่างกายซึ่งเป็นเครื่องมือก็ทำ ไปตามที่ใจบงการเวลาตายแล้วธาตุขันธ์นี้ไม่ไปตกนรกนะ ไปเป็นดินน้ำลมไฟตามสภาพของตนแต่ใจผู้บงการทั้งดีทั้งชั่วนั้นแหละจะเป็นผู้ไปตกนรกได้เป็นผู้ไปสวรรค์ก็ได้คือผู้บงการ นั่นแหละให้เราระวังรักษาใจของเราให้ดีให้พากันอบรมศีลธรรมประชาชนก็ให้มีศีลธรรม ตื่นขึ้นมามีแต่หาอยู่หากินมีแต่ความทะเยอทะยานวิ่งเต้นเป็นประกระโดด ประหนึ่งว่าป่าช้าไม่มีบทเวลาถึงตายแล้วเดือดร้อนถึงพระนิมนต์พระมากุศลธรรมา ทั่วดินแดนไทยแล้วเนี่ยพอตายแล้วกุศลธรรมามีแต่พระมาให้บุญให้บุญเวลามีชีวิตอยู่เจ้าของไม่สนใจกับบุญกับกุศลจะเอาบุญมาจากไหน นิมนต์พระมาทั่วประเทศมันก็เท่าเกิดเท่าเก่านั่นแหละ ถ้าเจ้าของดีแล้วตายแล้วไม่ต้องนิมนต์พระมากุศลา แน่อยู่กับหัวใจพระพุทธเจ้าสาวกทั้งหลายตายแล้วไม่มีใครไปกุศลาท่านนะ ท่านนิพพานนิพพานทั้งนั้นนั่นละธรรมอยู่กับคนสันทิฏฐิโกรู้ผลงานของตนตั้งแต่ต้นจนอวสานสุดยอดแห่งธรรมก็คือใจ เป็นผู้รู้ผลงานของตัวเองให้เรา ชั่งตัวเองเสียตั้งแต่บัดนี้ถ้าบกพร่องไม่ดีไม่งามตรงไหนให้พากันแก้ไขดัดแปลงอย่าฝ่าฝืนถ้าฝ่าฝืนแล้วจะเป็นคน หน้าด้านแล้วทำแต่บาปแต่กรรมตายแล้วก็ลงนรกจมไม่มีใครช่วยได้นะเวลานี้เรายัง ทำยังช่วยเราได้อยู่ถ้าเราฟังเสียงธรรมถ้าเราไม่ฟังเสียงธรรมเสียงธรรมก็เป็นเสียงธรรมเสียงเราก็เป็นเสียงเราที่โหดร้ายทารุณทำความชั่วช้า ลามก <coughs> จมในนรกอยู่นั่นแหละไม่เป็นอื่นไปได้จงพากันตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติตัวให้ดี <coughs> พระเราก็ให้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ หน้าที่ของพระเขาคือ ท่านบวชมาแล้วตั้งแต่ครั้งพุทธกาล บวชมาแล้วให้รักษาสมบัติของตนไว้ให้ดีนับตั้งแต่วันบวชศีลให้บริสุทธิ์นี่คือสมบัติของพระจะต้องรักษาไว้ด้วยดี ให้ศีลสมบูรณ์บริบูรณ์จากนั้นก็บำเพ็ญจิตให้เป็นสมาธิ ให้เป็นสมถะคือความสงบแล้วเป็นสมาธิความแน่นหนามั่นคง <coughs> กลายเป็นปัญญาวิชาวิมุตติหลุดพ้น ขึ้นในหัวใจนี้เรียกว่าเป็นผู้มีแก้วสารพัดนึก <coughs> เป็นผู้สง่างามภายในจิตใจพระไม่ต้องมีอะไรมาเป็นเครื่องประดับเหมือนโลกเขาโลกเขายังมีสมบัติเงินทองเข้าของไร่นา บริษัทบริวารมาเป็นเครื่องประดับจึงจะสวยงามน่าดูแต่พระเหล่านี้มีศีลสมาธิปัญญาวิชาวิมุตติเท่านั้นเป็นเครื่องประดับตนอยู่ที่ไหนสวยงามหมดเย็นตลอดเวลาให้พากันนำธรรมเหล่านี้มาเป็นเครื่องประดับกายวาจาใจของพระเราอย่าให้มีแต่หัวโล้นๆโกนคิวไปที่ไหนก็อาตมาอาตมาแต่ศีลไม่มีในตัวสมาธิก็ไม่เคยนั่งภาวนา แล้วพูดถึงนิพพานยิ่งแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นก็มาอวดโลกเขาว่าเปล่ามีแต่ผ้าเหลืองห่ม ครอง <coughs> คุมหัวอยู่เท่านั้นไม่เกิดประโยชน์ให้มีเราบวชเข้ามาเพื่อรักษาศีล ศีลรักษาธรรมรักษาศีลกับศีล227เป็นอย่างน้อย <coughs> มากกว่านั้นเราก็รักษาได้หมดและสมาธิอบรมภาวนาเพื่อจิตใจมีความสงบมีความสง่างามจนกระทั่งปัญญาความเฉลียวฉลาดฟาดกิเลสขาดสะบั้นไปจากจิตใจ ไม่มีอะไรเหลือเป็นจิตใจที่สง่างามครอบโลกธาตุเป็นใจของท่านผู้บริสุทธิ์ด้วยการชำระซักฟอกเต็มที่แล้วนี่คือสมบัติของพระอยู่ที่ไหนสบายหมดพระประเภทนี้อยู่ที่ไหนไม่จำเป็นต้องพึ่งใครอาศัยใครจะอดอยากขาดแคลนขนาดไหนอดบ้างอิ่มบ้างทนไปเรื่องธาตุเรื่องขันธ์มันเคยผ่านเรื่องอดเรื่องอิ่มเรื่องทุกข์ยากลำบากมาพอแล้วทำไมจะทนไม่ได้ทั้งที่มีจิตใจบริสุทธิ์เต็มหัวใจทนไม่ได้มีอย่างเหลือนั่นท่านก็เย็นสบายอยู่ที่หัวใจ ให้เป็นผู้เย็นใจสมบัติภายของพระคือศีลสมาธิปัญญาวิชาวิมุตติหลุดพ้นนั่นคือสมบัติของพระ ไม่ใช่ชื่อเสียงเรียงนามตั้งเป็นชั้นนั้นชั้นนี้อย่างหลวงตาบัวนี่ก็เป็น หลวงตาบัวที่พระธรรมวิสุทธิมงคลนี่ อันนี้ไม่พาไปสวรรค์นิพพานใดไหนตั้งไว้เฉย ตัวผู้ชำระกิเลสกิเลสเป็นข้าศึกอยู่ภายในใจทำเป็นเครื่องแก้กิเลสแก้ให้ขาดสะบั้นออกไปแล้วไม่มีชื่อมีนามอะไรก็ตามตายแล้วไม่ต้องนิมนต์มาพระกุศลธรรมาดีดผึงไหลรู้แล้วตั้งแต่ยังไม่ตายนั่นสันทิฏฐิโกประกาศบอกอยู่ตลอดเวลา ของผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบให้พากันสนใจดูตัวเองสันทิฏฐิโกจะประกาศก้องขึ้นมามีบกพร่องตรงไหน เราปฏิบัติรักษาศีลศีลเราบกพร่องข้อไหนล่วงเกินศีลข้อไหนแก้ไขทันทีสมาธิปัญญาเอาอบรมให้มีให้เกิดจนกระทั่งถึงนิพพานเต็มหัวใจอยู่ที่ไหนสบายหมดมีพระเรา บวชมาหาศีลหาธรรม ให้มีศีลมีธรรมเหล่านี้เป็นสมบัติเป็นที่ครองของพระจะเป็นพระที่เลิศเลออยู่ภายในตัวเองไม่ต้องเรียกร้องหาพวก <coughs> หาผู้ช่วยเหลือต่างๆยศถาบรรดาศักดิ์ความเยินยอสรรเสริญไม่ต้องไปหามัน พออยู่แล้วภายในจิตใจของเราอยู่ไหนสบายเลยสบายเลยนี่ละธรรมถ้าได้เข้าสู่หัวใจไม่ต้องหาอะไรมาเพิ่มเติมไม่มีอะไรเลิศยิ่งกว่าธรรมกับใจเป็นอันเดียวกันความเลิศเลออยู่กับที่ใจเขาจะยกยอสรรเสริญความยกยอสรรเสริญก็เป็นลมปากไม่เห็นวิเศษวิโสเท่ากันกับใจที่กับธรรมเป็นอันเดียวกันแล้วเลิศเลออยู่ภายในตัวเองอันนี้เลิศเลอที่สุดให้หาธรรมชาตินี้ไม่มีใครที่จะมาตั้งและมาปลดไปได้ <coughs> เจ้าของตั้งให้เจ้าของแล้วเรียบไปเลย <coughs> พากันตั้งอกตั้งใจธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบแล้วเป็นธรรมปัจจุบันสดสดร้อนร้อนบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีพรหมโลกมีนิพพานมีแล้วแต่ท่านผู้ใดจะหมุนตัวไปทางผิดถูกดีชั่วประการใดแล้วจะไปเจอสิ่งที่ตัวหมุนเข้าไปนั่นแหละถ้าหมุนไปในทางที่ดีก็จะไปเจอตั้งแต่ความดีงามเกิดในภพใดชาติใดมีแต่ของดิบของดี <coughs> ไอ้สมบัติเงินทองสิ่งที่ได้มาเป็นสมบัติของเจ้าของมีเจ้าของดีได้ผัวก็เป็นผัวดีใจดีไม่ดุไม่ด่า ประพฤติปฏิบัติตัวดีไม่นอกใจเมียได้เมียก็ไม่ใช่เป็นเมียปากจัดไปที่ไหนด่าใครก็ไม่ถนัดเหมือนด่าผัวของตัวถ้ามาเห็นผัวแล้วแวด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 ถ้าหลวงตาบัวเป็นผัวแล้วจะฟาดปากมัน เราว่าอะไรหงายก็ไม่ถนัดนะเราจะฟาดปากให้มันหงายหมาไปเลยเมียประเภทนี้เพราะงั้นหลวงตาบัวจึงไม่เอาเมียกลัวว่าฝ่ามือจะแตกจะขาดไปหมดมันจะอดไม่ได้ที่มันจะมาแว่แว่ต่อหน้านี่เดี๋ยวก็ฟาดปากเอาฟาดปากเอาด้วยเหตุนี้จึงไม่เอาเพื่อรักษาฝ่ามือไว้ฝ่ามือจะได้ดีได้ดีไม่ตีปากเมียจนฝ่ามือขาดเข้าใจไหมนี่ ถ้าเป็นผัวก็ผัวใจดี ไม่ หากินเหล้าเมาสุราการพนันขันต่อ ไม่มีคนมีอารมณ์มากหากินไม่พอเห็นผู้หญิงที่ไหนตาสอดตาสอด นี่แหละผัวประเภทนี้ผัวเทวทัตเมียอยู่เป็นสุขไม่ได้นะผัวประเภทนี้อย่าหามานะ มีเมียแล้วครบทุกอย่าง ใครมีเมียไม่ครบเอาว่ามา ผู้หญิงมีกี่อัน ผู้ชายมีกี่อันครบเครื่องแล้วนะผู้ชายมีกี่อันก็มีหำกับคอยเข้าใจไหมผู้หญิงก็มีหีเท่านั้นนะเข้าใจไหมมันครบกันหมดแล้วรับกันได้เรียบร้อยแล้วจนกระทั่งวันตายอย่าพากันไปดีดไปดิ้นไปหาหญิงหาชายอื่นที่จะให้มีมากยิ่งกว่าผัวกับเมียของเราไม่ มีเท่ากันอย่าเสือกอย่าเป็นบ้านะเข้าใจไหม ของเขาก็มีเท่ากันของเราก็มีเท่ากันให้พากันอยู่สันตุถีอปิจตามากน้อยผัวเดียวเมียเดียวเป็นความสงบสุขเย็นใจของเรานะ ถ้ามากกว่านั้นไม่ได้นะเกิด วิชาหมากัดกันขึ้นมาอย่างน้อยกัดกันมากกว่านั้นแตกจากกัน ถ้าแตกจากกันไปแล้วกับผู้ชายฝ่ายผู้ชายก็ไปถามมันมึงเป็นยังไงไอ้เมียมึงจึงปล่อยมันซะแล้วปะมันยามันไปหาอะไรโอ้ยมันเหมือนหมาที่อยู่กับมันได้ไงเราเป็นคนทั้งคนจะไปอยู่กับหมาไม่ได้ว่างั้นนะเพราะฉะนั้นถึงเป็นยาร่างมันไปที่พอไปถามเมียแล้วเป็นยังไงล่ะไอ้นั่นถึงยามันไปโอ้ยมันเลวกว่าหมาอยู่แล้วนั่นนะไปอยู่กับมันได้ไงเราเป็นคนอยู่กับมันมันก็เลวกว่าหมาอยู่ที่นี่เนี่ยมันไม่ได้ตำหนิกันความจริงมันกับหมาทั้งสองนั่นแหละมันถึงกัดกันจนกระทั่งแตกจากกัน อย่าให้มีประเภทนั้น ให้มีผัวเดียวเมียเดียว นี่แหละธรรมพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้บอกไว้ว่าใครมีเมียมากมีผัวมากคนนั้นเป็นคนเลิศเลอที่จะยกทัพไปที่ตรงไหนแพ้กันหมดทั้งโลกไม่เคยมีคนนี้เป็นคนเลวร้ายขยายตัวไปไหนแยกย้ายไปไหนนี่เขาชี้หน้าชี้หน้าชี้หลังไปหมดมันเลวคนประเภทนั้นอย่านำมาเป็นเรื่องของเรา ผัวเดียวเมียเดียวเป็นความสงบสุขเย็นใจแล้วอารมณ์ไม่มีมากฝากเป็นฝากตายต่อกันทุกข์ยากลำบากลำบนขนาดไหน ก็อยู่กินด้วยกันเป็นตายด้วยกันนี่แหละเป็นความเป็นธรรม <coughs> จะเป็นเศรษฐีมีเมียมากๆเมียทั้งหลายเขาไม่ได้พอใจนะ <coughs> อย่าเข้าใจว่าตัวเป็นเศรษฐีแล้วมีเงินมากๆแล้วเมียทั้งหลายเขาจะง้องอนเขาไม่ง้อนะเขาเกลียดเขาแค้นขนาดไหนนั่นนะเข้าใจไหมถ้าฆ่าได้เขาฆ่าเลยถ้าเป็นอย่างหลวงตาบัวเป็นเมียนี่จะฟาดมันแตกกระจายกระจายเลยไอ้ผัวคนนี้มันก็มีข่อยเดียวมันไปเก่งอะไรนักหนาก็จะฟาดตัดข่อยมันไป ไม่ให้มันมีเหลือมันก็ไม่ได้มีเมียต่อไปอีกพากันเข้าใจไหมว่าผู้ชายนั่นนะ ผู้หญิงก็มีหีเดียวจะไปหาหีมาลายหีนะไม่ได้นะ ฟาดขาดสะบั้นไปหมดนั่นแหละพากันจำเอานี่แหละศีลธรรมท่านสอนอย่างโกงไปโกงมาความประพฤติมันไม่ได้มาบอกอย่างนี้แต่มันพฤติเลวร้ายยิ่งกว่าธรรมที่สอนเพื่อการแก้ตัวแก้ไขดัดแปลงตัวเองอันนี้การสอนนี้ไม่ได้เป็นสิ่งเลวร้ายพอจะเป็นการทำลายพี่น้องผู้ฟังทั้งหลายนะเป็นสิ่งที่ส่งเสริมอันใดไม่ดีให้ตัดออกอันใดไม่ดีท่านสอนเพื่อความดีไอ้เราสอนเราดีสอนไปทางความชั่วช้าละโมบนั่นเลวร้ายขนาดไหนเอามาเทียบกันนี้จะว่าท่านเทศหยาบเทศเลยเราทำหยาบทำโลนทำไมไม่ว่าพากันจดจำมันนะวันนี้ก็เทศเพียงเท่านี้แหละเทศมากเทศไปเทศมามันก็เหน็ดเหนื่อยผู้ที่ตากแดดฟังเทศนั้นเขาก็จะสูนีมาหาเราเราก็ชักจะโมโหตอบเอาละก่อนแสดงธรรมก็เห็นสมควรกับแก่ พี่น้องทั้งหลายที่มาฟังเทศฟังธรรมจำศีลวันนี้ให้นำไปประพฤติปฏิบัติตัวนะจะเป็นบุญเป็นกุศลเราก็ตายเป็นเหมือนกันกับท่านนั่นแหละก่อนที่จะตายนั้นขอให้สร้างความดีให้พอใจ เป็นเมื่อเป็นที่พอใจตายที่ไหนตายได้คนเรานะถ้าความดีไม่มีนี่ตายที่ไหนมันก็ไม่อยากตายสุดท้ายมันก็ตายเหมือนกันกับคนชั่วตกนรกได้ด้วยกันเอาละการแสดงธรรมก็เห็นว่าสมควรแก่กาลเวลาและธาตุขันธ์ขอความสวัสดีจงมีแก่บรรดาพี่น้องทั้งหลายทั่วหน้ากันเถิด